สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะดิฉันอาจารย์ระดานะคะอาจารย์แป๊ะค่ะ
ผมอาจารย์แป๊ะตักกศิลาครับ
ค่ะวันนี้ก็ถ่ายนอกสถานที่นะคะคลิปนี้ของอาจารย์แป๊ะนะคะเราก็จะมา ดูเรื่อง ดาวโจนส์กันเนาะเป็นแนวทางของดาวโจนส์นะคะคลิปนี้นะคะวันนี้ก็มางานกฐินค่ะอาจารย์แป๊ะ
ครับกฐินวัดบ้านพาด
ค่ะอยุธยา
อำเภอบางปะอินอยุธยาครับ
ค่ะวันนี้ก็
บ้านของตะวันคุงครับตอโต้ง
ตะวันกุง <laughs> จันโต้งนะคะ
อาจารย์โต้ง
เนาะในกลุ่มที่เราคุยกันอยู่แล้วนะคะแล้วก็วันนี้มีออกโรงทานเยอะเลยจานแป๊ะหม่ำอะไรไปบ้างแล้วคะ
กินไปประมาณ10 ล้านได้
<laughs> จำร้านได้ไหมคะ
จำร้านได้ก็หมูย่าง
หมูย่าง
ของตักกศิลา2 ตัว
นะคะเราก็เตรียมกันมาเลย
แล้วก็มี มาถึงวัดก็ล่อเลยน้ำเต้าหู้กับปลาท่องโก
<laughs> อาจารย์มาตั้งแต่เช้าใช่ไหม
พอเสร็จแล้วก็ผัดไทย
น่ะ ทุกอย่างอร่อยมาก
อร่อยโอ้โหคนอยุธยาทำข้าวอร่อยมาก
ใช่ใช่
ยกเว้นในตะวันคุงคนเดียว
คืออันนี้ <laughs> เราอยู่บ้านเขาอยู่
นะ
เราอยู่บ้านเขาเว้นเขาไว้สักคนนึง
อ๋อขออภัย
<laughs> โอเคนะ
อยาก
เว้นเขาไว้หน่อย
จะเชิญภรรเมียเข้ามานั่งแล้วเกิน
<laughs> อย่าเยอะเดี๋ยวเขาแบบว่ากลายเป็นแบบว่าไงรู้ไหม ไม่ต้องถ่ายกันแล้วออกไป <laughs> มันจะไม่ไหวนะอาจารย์
ตอนกำลังถ่ายตอนนี้ก็กำลังแห่กฐินสามัคคีกันอยู่
ใช่ใช่ใช่อยู่ที่วัดเลยนะคะ
ฝนหยุดตกพอดี
ใช่อันนี้ตกตั้งแต่เช้าทั้งวัน
ตั้งแต่เช้าตั้งแต่โน่นแล้วออกจากสำนัก มูลนิธิ
อาจารย์ออกมากี่โมง
ตักกศิลา ออกมาตีเกือบ6 โมงเช้า
6 โมงเช้าพอๆกันไล่ๆกัน
รถคันนำหน้าพาหลง
<laughs> พอย
ตุงติ่งพาหลงไอ้
อ๋อโอเคอาจารย์ติ่งใช่ไหมเนี่ยบอกแล้วเรดาร์ผิด
เราอุตส่าห์
ตื่นเช้าวันนี้
บอกให้เลี้ยวซ้ายเขาเลี้ยวขวา
เนี่ยเลี้ยวผิดชีวิตเปลี่ยน เห็นไหมพามาช้าเนี่ยก็เลยหิวจัดอาจารย์ก็เลย
ก็ถือว่าไม่ถือว่า เที่ยวท้องร่อง พาไปชมท้องนากัน
พอมาช้าปุ๊บนะคะอาจารย์แปรก็เลยหิวจัดนะคะเดินทุกซุ้ม
ประมาณ10 กว่าล้านรอบไป
ชิมทุกซุ้มนะคะส่วนหมูเราหมดก่อนเพื่อนเลย
หมูหมดก่อน
นี่ไปได้มาแค่ถาดเดียว
นี่ยังไม่ได้ไปชิมอีก20 กว่าล้านยังไม่ได้ไปเดี๋ยวจะกลับไปจาก
เยอะมากเยอะมาก
นี่ก็จะกลับไปชิมต่อ
อาจารย์ยังไหวอ่ะอาจารย์ยังชิมต่ออยู่นะ ทีนี้ก็วันนี้นะคะเดี๋ยวยอดกฐินได้เท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวก็เราแจ้งไปนะคะเดี๋ยวมีแอดมินแจ้งไปนะคะว่ายอดกฐินได้เท่าไหร่
เรา แอดมินแจ้ง ในกลุ่มว่า
ใช่
ของตักกศิลาได้เท่าไหร่
ใช่แล้วก็มี
แล้วก็ของยอดรวมของวัดได้เท่าไหร่
ถังวัดด้วยนะคะเพราะว่าเป็นกฐินสามัคคี
ครับ
นะคะแล้วก็วันนี้ก็เดี๋ยว อาจารย์ตกลงวันนี้อาจารย์ให้อะไรอาจารย์มีแนวทางอะไรมาให้เนี่ย
อาทิตย์นี้จะเป็นแนวทางของดาวโจนส์ใช้ดาวโจนส์
ดาวโจนส์กลางคืนอาจารย์เล่นยามดึกนะคะเนี่ย
นอนดึก
อาจารย์นอนดึก
นอนดึกต้องร้องเพลงกล่อมภรรเมียก่อน
อ๋อ ต้องกล่อมก่อน
เออ
น่ารักสุดอะนะคะอันนี้เป็นดาวโจนส์นะคะของวันที่19นะคะก็คือจันทร์ถึงศุกร์
เออ จันทร์ถึงศุกร์
จันทร์ถึงศุกร์เลยนะคะ
19 ถึง23
ค่ะอันนี้อาจารย์มีเลขอะไรมาบ้างคะเนี่ยวันนี้ นะคะ
มีทั้งหมดตัวเด่น
ตัวเด่น
5ตัว
5ตัวนะคะก็มี6
ก็มีเด่นสุดก็ตรงกลางก็คือเลข 4
เลข 4นะคะเลข4ตรงกลางเด่นสุด
4 6
ค่ะ
3 5แล้วก็8ทั้งหมด 5 ตัว
อาจารย์จับคู่ให้แล้วนะคะ
จะจับคู่มาทั้งหมดก็จะได้ประมาณ6คู่
6คู่
ก็จะมี3 4 3 5 4 5 4 8แล้วก็6
ค่ะ
3 6 8 จะได้6 คู่
6 3 6 8 นะคะ นี่ก็คือ1อาทิตย์
จันทร์ถึงศุกร์
จันทร์ถึงศุกร์นะคะ
เวลา 3 นาฬิกาถึง 4 นาฬิกา
3 นาฬิกาถึง 4 นาฬิกาอันนี้เป็นอาจารย์เอามาจากวิชาอะไรคะทักษะ
จาก ทักษะกำลังวัน
ทักษะกำลังวันนะคะ
ในแต่ละวันก็จะมีตัวเด่นของเขาอยู่แล้ว
แต่
แต่ละวันซึ่งก็จะมีเป็นข้างขึ้นข้างแรม
ละวัน อ๋อจะมีแยก
จะมีแยกออกมาข้างขึ้นหรือข้างแรมให้เราดู
อ๋ออันนี้ก็จะอยู่ในวิชาที่อาจารย์สอนด้วยไหมคะ
แล้วเรา ใช่สอนด้วยสอนในทักษะด้วย
อ๋อ ก็เป็นทักษะกำลังวันนะคะ
นะ
ซึ่งก็ต่างกันกับที่เราใช้ในการดูดวงไหมคะคำดูดวงตรวจดวงชะตา
ก็ใช้ได้ใช้ร่วมกันได้ก็
อ๋อก็ใช้ได้อยู่
ถ้าใช้ในวิชา7ตัวก็จะเอาทักษะมาตัด
ก็คือเจาะเด่นอีกทีนึง
จอเด่นอีกทีหนึ่ง
นะคะ
ก็เอามาหากันด้วยกันได้
อ๋ออันนี้ก็เป็นถือว่าเป็นแนวทางนะคะวันนั้นทั้งหมด6คู่นี้นะคะแล้วก็ตัวเด่นนะคะส่วนใครชอบอันไหนเนี่ยพิเศษเนี่ยก็จับได้
จับได้
นะคะพิเศษจับได้หรือว่าตัวไหนออกแล้วเอ๊ะตัวไหนยังไม่ออกเนาะก็จับเพิ่มเข้าไปได้นะคะใน7วันเอ้ยนะ5วันเนาะ 5 วันนะคะก็อันนี้เป็นแนวทางนะคะอาจารย์เนาะงั้นวันนี้ลาไปก่อนนะคะอันนี้
ใน5วันนี้ ครับ
แคปไว้นะคะแคปไว้นะคะแล้วเดี๋ยวยังไงเนี่ยหมวยจะมารีรันอีกทีนึงว่าของอาจารย์เข้าวันไหนบ้าง นะคะถ้าแบบว่าเข้าดีเราก็จะมี
มีต่อ
เป็น <laughs> มีต่อนะคะมีโปรโมชั่นให้เพิ่มอีกสัก15 10 20 ล้านให้อาจารย์กิน
ไว้เหรอ
<laughs> ไหวไหมอาจารย์ <laughs> ไม่ไหวใช่ไหมนะคะอันนี้ก็ยังไงวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ
ครับ
ตัวเลขนี้แคปไว้เลยนะคะยังไงให้ทุกคนมีโชคนะคะแล้วก็เฮงรวยปลดหนี้กันทุกคนนะคะ
ครับ
วันนี้สวัสดีลาไปก่อนเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ